อายุหลายปานใดหมอลำ
14 ปีจ้า
โอ้กำลังหนาฮักเนาะ
จ้า
14 ปี
จ้า
มีผัวไปล่ะ
มีแล้วจ้า
อ้าว ผัวมานำบ่ล่ะ
บอจ้าเราเห็นงานอยู่ในเทศบาลอุดรนี่ละจ้า
โอ้เป็นนายกดิ
บอจ้า
สท
บอจ้า
สจ
บอจ้า
เป็นยังอยู่นี่
เราขับรถขนขยะค่ะ
ดีแล้วบ้านเมืองสะอาดยอดเล่านั่นล่ะ
อาชีพสุจริตค่ะ
ค่ะค่ะโอ้แต่งตัวเป็นตาฮักเนาะ
จ้า16 16 16จ้า
โอ้ส่วนสัตว์
สูตรปุ๋ยจ้า
กระเป๋าไผ่ล่ะ
กระเป๋าหมาค่ะ
นั่น เป็นเด็กๆเด็กน้อยไม่พูดกระเป๋าหมากับคนใหญ่เขายังไงเลยเนี่ย
กระเป๋ามันเป็นหมาเนี่ย เนี่ยหมาเนี่ย
โอ้วันนี้
แต่ว่านางน่ะเป็นคน เว้าดูๆกวนๆอันนี้เสียวเขียวขึ้นโคราชน้ำบ่คะ
พูดอะไร
โอ้
มันเก่งแท้ ข่อยบ่เงือดหยังดอกข่อยเงือดตั้งแต่วันน้อยๆซ้ำนี่ก็มีผัวแหม่
อย่าว่าน้อยนะคะเขียดบักแอะน้อยก็นี่มันยังเอากันค่ะ
นั่น
เจ้า สิล่ำบ่อยู่
จ้าแต่งตัวแบบนี้ก็สิมาล้ำละพ่อบ่แม่นสิไปตัดอ้อยดอกค่ะ
โอ้ยกูอยากกูติดคุกซ้ำเขาเด้
เอาเจ้าอยู่สำนักงานไหนอยู่นี่
สิล่ำบ่อยู่นี่
จ้าล้ำบ่ได้ถามหมอลำผู้ชายอยู่
โอ้ติ
บ่ท่านได้มีหมอลำฝ่ายซ้ายจ้า
โอ้ย
โอ้ยบ่มีเนี่ย นี่เด้
ว้าย
ยืนอยู่นี่เด้
โอ้ยหน้าตาแบบนี้ยังมาเป็นหมอลำฝ่ายซ้ายเถอะพ่อ
เป็นยัง
ไปรับจ้างขึ้นมะพร้าวซะพี่ไป
จริงตัวนี้
อันหมอลำไฟยิ่งครับ
จ้า
อาจจะผมเป็นในบ่หมอลำไฟไส้เนาะ
ผู้ไหนเนี่ย
เอาปล่อยไฟดิครับบ่ฮู้จักบ่ครับ
นี่บ่ปล่อยไฟอ่ะ
โอ้ยครับ
ปาดบุญวาดซาดมาบ่คิดว่าสิได้มาพ่อปล่อยไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
บุญวาสนา
โอ้มันตื่นเต้นคันได้มาพ่อแล้วย่านบ่ได้พ่อกันอีกไงสั่งความในอ้าย
ทางความหยังล่ะครับ
ไปขี่สินะให้ได้ด้วย
ปานนั้นกี่
มักหลายมักปล่อยไฟนะ
เห็นว่ามักใส่ละหมอแค้นเจ้า
บ่มี
เอา บ่ยากก็แต่ละหมอแค้นจากเลี้ยงอีหลานก็ได้
ได้เลยค่ะ
เชิญครับ มา
อ้าวเฮ้ย
หมอแค้นอันดับแชมป์เลยเนี่ย
เอามาคุยมากีแท้
คนละคนครับคนละคน
มันจะคนละคนยังไงกูจำขามันได้นี่
เอามันแกล้งเดียวกันเขาเสร็จคล้ายๆกัน
โอ้ จังไหนจังค่อยหันใจยิ้มมัน
มาคนเบิ่งโลกคือผูกข้อตาย
โอ้ นี่
เป็นด้วยแอลหมอแก้มไปแน่นอนบ่ สลิ เอ้า
โอ้ผิดสังเกตนะเว้ย
โอ้หมอแค้นไผก่อ ฮะ
แค้นเรื่องอีหลาน
หมอแค้นเรื่องอีหลาน
ครับ
อุ้ยรูปร้อนเนาะ
รูปรอครับ
คุณหมอแคนครับ
ว้าย เข้าไปได้แล้ว เข้าไป
เขาเป็นใบ
ช่วงวะบ่นึงบัน
โอ้ยข่อยมักเจ้าข่อยมักเจ้าอะไร
มักมองไหนครับ
เอลดีให้
โอ้ยเอวผมบ่ดีทุกครับ
ผู้ดีจังในเป่าแคนดอกปั๊บปั๊บนึงนี่ไหม
เนี่ยมันอยู่น้ำแค้น
ฮะ
ขันเป่าแค้นขึ้นเอวเด้าลวด
แค้นดวงนี่ผู้ใดเป่าเด้าโลด
ครับ
เป่าให้เบิ้งอีกไง อยากเบิ้งเด้า
อ้าว เฮ้ย
อันคุณหมอแค้นทั้งเทิงครับกรุณาเบิ่งกันนะครับย่ามแสดงครับ บุ้ยมันละท่าแปลงเฉยอยู่
โอ้ยบักเล็ก บักห้ากินซีนมึง
ตายนะตายแล้วหมอแค้นก่อย
ปอบนี่มันอายจริง
จังไงมันก็จังไงก็กินเสียเจ้าของนั่นตัว
ลุกขึ้นจะไปอยากอายเฮ็ดหยัง ต่อไปนี้
ก็คือ
ต่อไปนี้พ่ต้องอยากอายเขาหมอแค้นมา น้องสิเป้าให้บ่ต้องอาศัย
เป็นพี่กับน้องกันดี
อายกับน้องกันเนาะ
เป้า
เป้าให้กันตัวสร้างแข้งเสือ
โอ้ จริงเลย
ว้าว มันนึกว่าฝันว่าบักไฟที่เอลดีปันนี่แน่นอน
โอ้ยจอบมามันจอบมาหยังเว้ย
เป็นยังไง
ฮะ
เมียนอีหลีครับเพราะตาปากเป่าเอวไปดูอัตโนมัติ
เอาเพราะว่าเป็นเจ้าตั้งเฮ็ด
บ่ได้ตั้งเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดอี
เป็นน้ำแค้น
อยู่ในวัดในว่ากะสาธุ
เป็นน้ำแค้นอีหลีเนี่ย
แม่นเป็นน้ำแค้นครับ
ผู้ใดเป่าเด้าโลด เป่าไว้กะเด้าไว้เป่าซ่ากะเด้าซ่า
ตามจังหวะครับ
โอ้ยแค้นศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดเป่าเด้าโลดผู้ใดบ่ใครเด้าดิกะเป่าแค้นเด้าดูบัดนัง
เป่าตาสีตาสั้นเถอะเดี๋ยวนี้มันแม่นอีหลี
ค่อยสอนแค้นเด้า
เนี่ย ผู้ใดเป่าเด้าโลดให้ข่อยซะเปลี่ยนแค้นดวงนี่
เจ้า
จะไปพ่อใหญ่หลอด
เจ้าไปให้เราให้นาง
เอาหาเราเป่าแค่ละหาเราเดาดีแม่ เราบ่ค่อยเดาตัวซุมือนี่
เราฆ่าตีตะไคร้
ว่าข่อยสิเป่าล่างเบิ่งซั่นน่ะ
อย่า
พอแล้ว
เป็นผู้ยาผู้ยิ่งมาหาเดาเด้งเหมือนตัว
นี่ เอามีนี่ไง โอ้แค่ศักดิ์สิทธิ์
ผมละตกใจเบิดว่าแม่นนกน้อยสิเป่า
เอ้าไม่นกน้อยเป่ามันเป็นหยัง
โอ้ยขันเราเป่าแค่เราบ่ได้เป็นนกน้อยอุไรพรแล้ว
เราสิเป็นหยัง
เป็นนกกระแดดเด้าต้นต้น ไปหาหัดโอ้หาหัด
หาหัด ไม่หยัง
เออ
ไม่หยัง
ผู้ใดเป่าแค้น
ปล่อยไฟ
มันหมาเนาตายคาเต้าแค้น
บ่ได้
บ่ตัวพี่บ่ได้อาบน้ำด้วยนี่นอนตื่น
จะได้ลำไงบ่ค่ะ
ไอ้บ้านเนี่ย
นั่งถอลำตั้งโดนแล้วเสียเวลาเนี่ย แม่มันอีก5 นาทีเข็มรุดบ่เนี่ย
โอ้เสียเวลาเพิ่นงานเพิ่น
เอ้ยนาฬิกาห่างมึงก็ใส่มาหน่อยนี่ นาฬิกามึงน่ะมันเดินตรงกับชาวบ้านเขาเบิ่งไว้เว้ย
มันก็บ่ตรงแล้วไม่ไงของเจ้าเดินตรงบ่
อ้าวของกูก็เดินไม่ตรงเว้ย
มันเป็นหยังล่ะ
มันเดินอ้อม
โอ้โห ตั้งเจ้าภาพยัง
อ่ะ ลำบาดเนี่ย
เอาลำ
ว้าย
มาแอวหมอแค้นกูด้วยวะ
โมเมนหมอแค้นเป็นผ้าหมูเราบ่บัดเนี่ย
พอได้เป็นมันคือลีลาของเขา เอาพี่น้องขอเสียงปรบมือให้หมอลำฝ่ายยิ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จากเวียงอีหลานหมอลำฝ่ายไส้โอ้จากเสียงอีสานหมอลำฝ่ายไส้จากเวียงอีหลานแต่ดอกว่าสีว่า
พระอูนบองเอ้ยไงไงเจียวเดียว เอ้ เปิดทะเนียงจองบ้านนางโต ไว้เนียงยัวสราวตาวเกน เอ้
ยาย
ฮะ
จะมายัง
มาจ้างหมอลำ
มิฉะนั้นนั่งอยู่ซื่อ
ๆเอาแคนขึ้นกูฟาดโทษนะกูอ่ะ
เอาลำบัดเดี๋ยวหมอลำ
หมอลำไฟยิ่งเฮา
มาแอว แอวดีนะ
ว้าย ปอบมึงเลยของกูนั่น
มันก็ไปรับเจ้าเลยนะไม่ไง
กูฟังทีไม่ถูก
มุกไหม
สวนด่าสวนหลังแต่ว่าป้าข่อยว่าจังไหนก็พูดมันเป็นจังไหนก็ได้อยู่ซื่อๆเป็นว่า ข่อยหลงควันแล้วนะข่อยว่ามันอยู่โคราชข่อยก็ว่า
ฟังที
บ่
ตั้ง อันนี้ก็ไม่หยังหมดเลยก็ได้ให้มันเอาไม่หัน
เป่าแคน
อีหมอแคนนี่ก็ได้
ละวันตัวเนื้อแก้มไอ้วันตัวละขันผู้ใดอยากมวนในเจ้าเจ้าเข้ามา มาเบื้องหน้าเบื้องตาตาหมอลองหมอลำคิดอยากรูปอยากคำแล้วแต่เจ้าสิคิดใจ ละขันอยากเห็นของใหญ่แล้วแต่เจ้าสิคิดเอา
ขันอยากเห็นของไงแล้วแต่เจ้าสิคิดเอาพะนะ อีหยังสิมาไงตั้งแต่ผู้ล่ำแท้ๆกูว่านบักอื้อน้อยเฮ็ดอเงาะอยู่นี่
น้อยแต่ตาตัวทางเด้อพี่ท่านได้เจอจังๆย่านหลงบ้านเลขที่เด้อพี่ปล่อยไฟมาไล่คอน อุ้ยหวนก้อนน้ำไล่โกง ละขั้นอยากเห็นของไงแล้วแต่เจ้าสิคืดเอา อยากแก้ห่วงแก้เหงาเชิญเจ้าเจ้าอยู่ทางหลัง สามพางใด
สอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินควมไปตาน
นั่น
ผัวหัวลานได้เมียขี่ที
โอ้ย
เว่าอยู่นี่เจ้าว่าแม่นไผ
เขาหูจักอยู่
ว่าแม่นไผ
เขาว่ากล้าบอกคนกล้าตัว
<laughs>
โอ้ยกูมักแอวหมอแค้นเด้
โอ้ ละน นวลเอ้ เมื่อนี้พอศรัทธาหามาลำลองมีแต่ซื้อเสียงกองละแผ่นดินดินไหวเป็นละเพราะความเลื่อมใสศรัทธาไปจ้างหาเลือกเอาหมอไม่ไปตรงมีความรู้มันคงสันโทสันเด็กหมอน้อยหมอเล็กๆเลี้ยงปีสองปีเพิ่นก็ว่าบ่ดีอยากได้หมอใหญ่เพิ่นเลยเด็ดไปใส่หมอลำปล่อยไปว่ามีความรู้หลายละลือซากากันพวกลูกน้องหมาเยละจนสารทั้งยานทั้งเก่งพอเพิ่นเป็นนักเลงละพอพันสันเยี่ยมพอเจ้าภาพเพิ่นก็มากเต็มเปี่ยมก็จะพ่อจอจงไก่ปานใดเพิ่นก็อดตาส่งไปหามาสู่แพงเด้อพอเพียงก็จ้างมาอยู่ก็พออยากฟังดีทั้งค่าจ้างก็บ่ตีเงินคำกำฝากให้มาแข่งฝีปากลำโตโวหันสาลาทุนทำท่านเบิ่งไปหมดแล้วยังแต่พวกนักแก้วหมอกับหมอลำจกเงินไปแม่นมาจำหมอลำมาลองก็ลองงานไม่ ไม่แล้วความจริงใจ ตั้งใจและอยากให้พี่น้องพี่น้องละตั้งใจชื่นชมเอาน้ำพ่อเอาน้ำแม่เด็กมาแล้วกันล้ำกันแข่งโอเด้โอโอพี่น้องเอ้ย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 เด้อเอ้ยเด้อ
เชื่อ เอาครับ เอายกแรกแหกหมันขอบคุณพี่น้องจังหวัดอุดรธานีให้แรงเชียร์แรงใจ โอ้ยแต่สมสาสมลือเนาะอีหลาเนาะเสียงแกดีหุ่นกะงามขอบคุณอาจารย์นักดนตรีไอเออเฮามาตัดอ้าวหาหมองอวยบ้านเนี่ยเชื่อ
เป็นหยังลูก
ซอยข่อยเนี่ยพ่อ
จะเป็นหยัง
ข่อยวินเดา
สู่เขาลูกสู่เขา
เดากะเดาโพดเดาโพดเดานำเดานี่เดาดูเดาใด เดาแบบนี้เขาบ่แม่นเดาธรรมดาเขาเป็นโคตรพ่อโคตรแม่เดา
ไอ้เดาต้องบอกว่ามีลูกดอกยังสิมาควรน้ำไหล
บ่มีลูกกระสร้างแล้วคนกับปวดบักแอวก็เป็นตัว
บื้อ
ตั้งไว้ล่ะ กวนหน้ากวนหลัง
ซอยซอยต่อไปฟังซอย
โอ้มาจากซอย
แล้วไป
แล้ว
ซอยพี่น้องฟังซอยลูกสาวเดียว นอกนั้นลูกชายเหมิด
อันเราบ่เป็นกาเป็นกรไง
ก็เป็นกร
ซอยซอย นกแต่แต่บินความป้าไหวบ่อยากได้ดอกผัวซื้อปล่อยไฟสั่งมันของน้อย
สอยสอยพี่น้องฟังสอยนกแต่แต่บินความปลายไผ่ขั้นอยากเห็นของปล่อยฝ่ายไงให้ใส่แหวนขยาย
เสียหาย
สอยสอย นกแต่แต่บินความป้าคอยบักได้ของน้อยจับมันไปทำหมันอย่าให้มันแพร่พันธุ์เด้อบักหาของน้อย
เออมาสอยไปจับมวนจ้ะเว้ยให้ยายสอยจะเข้าเบิ่ง
ซอยบ่ไปซอย
เออสอยสอย สอยสอย อ่ะกูสอยไม่ถึงเลย
ซอยมาถึงไก่ยาซอย
สอยหัวมัน
เอามาดิพี่น้องเฮา
เอาแก้มือเขา
ฟังหมอลำไฟไส้บาดเนี่ย
เครียดแท้มันดูถูกแท้
เอาหมอแคนเป่าเป่า
เดี๋ยว
เอาเขิน
ใจเย็น
เอาไปยังปะแต่อยู่ยากทีเดียวเนี่ย
ยังไงเนี่ย โอ้ยมดเขาทรงดิ
บัวครับ
เป็นยังไงเนี่ย
หัวยางส่งในเบิดคุณภาพแล้ว
โอ้ย
เดาสองเทียแล้วไปอยู่ขาพับอยู่ไหม
ก็บอกเอายางหัดไว้
หัดไว้ก็บ่อยู่ดอกมันเปียเปีย
ว่ากันเปียปานนั้นดึกทิมแล้วก็แล้วตัว
โอ้ยดึกถิ่มก็บ่ดอกเสียดายเห็ดหัวยา
โอ้ยบ่เคยได้ยินดอก
เห็นหัวสูง
บ่อยากว่ามันเข้มโพด
แม่นอยู่เอา
โอ้ตีเอา
เป่าเขินพี่หมอแคน โอ้กูเสียวดาบกูเว้ย
โอ้
โยงไม่เนี่ย
หมอลำสิงหมอลำสิงวัดมาชีวบาทเขาไม่หมอแค้นพระเจ้าเขาเด้อ
เด้อค่ะ
เอวดีขนาด
นั่น
โอ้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 เงินให้ไผโอ้โอ้ให้ไผโอ้เงิน
เอาให้ข่อยบ่แม่นให้เจ้า หมอแค้นจะสวดลวด ขอบคุณค่ะโอ้ยบ้าแนว
มาได้แท้บันมักเงิน
เอาเป้าไปเนี่ย
มาได้แทบมันเงินเมื่อยปานใดก็
เออเอามานี่ฝากไว้น้ำไอก็ได้มือเว้นนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวยืมกูอยู่อีห้าขวมึง
แม่นบ่ล่ะ
ไว้เดี๋ยวสักวัน
โอ้กูเป็นบ่ไว้ใจแล้วกูย่านกูบ่ได้นี่
อย่าเป็นข่อยไปน้ำ
โอ้โอ้โอ้พี่น้องตัวมือให้หมอลำไฟไส้นะครับ
โอ้ย
อันนี้หมอลำหมูเนาะขันว่าบ่คือกับขอกราบขออภัย
โอ้ยเว้ย
มาบางนี่บักเอาปลาเผามาขายสวน มีแต่หมอลำซิ่งว่าสันทอ อ๋ออ๋อละนอ ลาเอง
เสียงหยังละบัดเนี่ย
เอาละก่อนอื่น อ่ะไม่อยากจัดกูจะเนี่ย
ไปย่านแม่รถผาป่าสิยิงกรุงเทพ
เอาความเข้าบทมา เอาละก่อนอื่น10 นิ้วของผู้ข่าวมาล้ำก่อยฝ่ายขอก้มกราบนมัสการพระยังพระคุณเจ้า ตลอดเราถ้วยเทศเทวะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์โลกาพระพุ่มเจ้าที ละคุณบิดามารดาเถิดไว้ตะไคร้ออพอคู่ละสองเท่าใดน้อยได้ย่างก้าวขึ้นมาบนเวทีส้มแก่นแห่งนี้นับว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของผู้ข่าวมาล้ำฝ่ายซ้าย ฝ่ายซ้ายส่วนมาแนวของใจหายังมีอยู่แน่ แล้วเบิ่งมาล้ำตัวแม่ แล้วเบิ่งมาล้ำตัวแม่เราบ่ค่อยถนัดตาพ่อแม่เอาหยังก้อนละวะมาสั่งมาบ่ใหญ่
เอาบักเขียบ้าปอน
สร้างบ่ตายแตะมือมึงกินมือแรกคุณเนาะ
นี่แหละรอดตายจะมาเขียบ้าก็เหลือเท่านี้ละพี่
พ่อแม่เอาอย่างป้อนละวะมาสั่งมาบ่ใหญ่ สำนีบ่สำนีบ่สิมาหันลำใส่มันบ่เกินกันดอกฟังเด้อขั้นบ่ฮู้ข่อยสิกอบอกเจ้าเพื่อเอาบุญฟังระยาเฝ้าศูนย์เฝ้าศูนย์ให้ใครควรเบิ่งก่อนซื้อเสียงค่อยดังกระชอนทั่วฟ้าเมืองไทยไปลำใส่กับไผ่บ่ผู้น้อยจังสีสิบ่ซ้ำแมงมีเดี๋ยวบ่ของทางใน
อย่าเปิดดูไร
ทางในข่อยนี่เบิดกำลังใจตั้งแต่แนมเห็นหุ่น
แต่มันเป็นอย่างไรก็คือเดารู้เดาได้แท้กูไม่ยันตกหันอยู่ มันเป็นยังไงกูแม่นบ่ทันได้ฉีดยากันเดาอยู่
เอาหมอลำกับปูลูกหันมาหนีสากร
หันบ่ได้ดอกข่อยต้องเจรจากับพวกเจ้าแสดงว่าพวกเจ้าวางแผนให้ข่อยแพ้มากวนสมาธิข่อย
เอาเขาบ่ได้กวนมาปีลีลาของเขา
ของหมอแคน
ลีลาของหมอแคนเอาจังซี่ซะหมอลำกับปุกลุก
นี่ละกัน เอาจังไหนอีก
ธรรมดาละคนหูเหลือเกิดบ่ได้ไหนๆข่อยกับเจ้าก็มาพ่อกันแล้วเจ้ามีดีอีหยังที่จะให้เพิ่นซาไก่ให้ว่าลองดูอย่าเฮ็ดหาตูลู ตูลูบ่แม่นอูแค้นเขาขอยอยากถามเขาเจ้า เรื่องเต่าเรื่องเต่าเจ้ามาเหม็นจังได้หือสิซ้ำสองมือ สองมือหรือว่าซ้ำสองนิ้วสองนิ้วท่านพ่อบากข้อกิ้วหัวเถอครึ่งลึงครึ่งลึงหัวบากครึ่งลึงเคยแพ้สองสลึงมาแล้วจากเถือ โอ้มันหูจัก
กูรู้แล้วว่ามันสิเดากูอีก กัดทำคนก่อนนะ กัดทำคนก่อนนะ
เอาละ
ว้ายพอแล้ว
บ่เฮ็ดจังสี่มันก็บ่ยาน ว่าจังไหนก็คุณพี่ปล่อยไฟมาไล่พร ยกแรกแหกหมานพอตั้งแต่เจ้าจับไม่เข้าเจ้าก็นำข่อยก่อน ดูถูกว่าข่อยล้ำอ่อนทั้งตัวน้อยยังเหงาเจ้าก็สร้างบ่เอาสมองมาคิดแน่ ขอลอยอย่างนี้ก็ได้มันเป็นน้ำเด้ารู้นี่ละ แม่นว่าข่อยสิน้อยข่อยก็น้อยตั้งแต่โตคนซื่อๆดอกแต่หัวใจขอบอกว่าใหญ่กว่าภูเขาคันสีแข้งขาวหยับมาไกลๆอย่าเป็นคนเว้าใหญ่โอ้อวดเจ้าของอย่าเป็นคนจองหองยกตนคมทาน วางหนึ่งหันเจ้าดูถูกข่อยมาว่า
มายัง
พ่อแม่เอาหยังก่อนข่อยสั่งมาคือตัวน้อย เว้าหอดของทางในข่อยว่าซ้ำแมงมีเชิญเว้าไปเหลือเด้อพี่น้องนี่บ่เสียใจเพราะว่าของทางในหนองใหญ่ปานฟ้าโอ้
เจ้าไงปานฟ้าโอ่งอ่ะ ปานนั่นสิ
ต่อไปนี้ข่อยสิบ่กินน้ำองแดงจักเที่ย
เป็นหยังเจ้าคือบ่กิน
ข่อยขี้เดียดฟ้าโอ่ง
มันคนละแนวมันบ่ได้เกี่ยวกัน
พี่ปล่อยไปเอ้ย
ไม่หยังเนาะ
บัดได้เจอจางจางย่านตะแลนล่องทงตาตีตาไส้ บัดเห็นของทางในยันไหลไทยสันดอกขันแม่นซุ้มกระจอกสิหัวใจล้มเหลวบัดสิหลงห้องว่าโอ้โห ของอีนี้ไม่เลวลานมันเอิ่นยา
<laughs> มันบ่มันใหญ่ธรรมดา ล้านมันอื่นยาใหญ่กว่าล้านมัน
มันบ่แม่นใหญ่กว่าล้านมัน
มันเป็นหยังวะนี่
มันเหม็นกว่าล้านมัน
โอ้ยเหม็นปานนี้ก็มาคุย
เอาตะนาสั้นเหม็นเก่าละ ยกที่สองลองลงมา ทางชัยภูมิบ้านเกิดเมืองนอนข่อยกะซาวา ซามาหอดเมืองอุดรกะซาวา
สาวายัง
ซาว่าเจ้าของน้อย ซาว่าซ้ำนิ้วก้อยซ้ำหลอดยาดมใส่ลองเอามาชมดมแก่วินแน่
ว้าย เอามาลองฟังนี่จะได้มาสวนลวดแท้
บักโด
ก็ดมมังก่อนได้ไหม
บักโดนางโด
เอาละ
เอา
เอาว่าจังไหนก็คุณพี่
อย่างเนาะ
ตายแล้ว
ยกที่สามตามมา เจ้าก็มาถามข่อยว่า งานกีฬาโอลิมปิกที่สีฮอดในไทยเขาสิได้เป็นเจ้าภาพเพราะว่าที่พี่
หากว่าเมือง ว่าแต่ถามเรื่องกีฬาจะเถื่ออยู่อุ้ยมาส่วนลวดแท้
บ่ท่านได้ถามเรื่องกีฬา
บ่ท่านได้ถาม
ว่ากันนั่นแม่นกับคนเป็นเสียเสียนตัวนั้นละกันยังกันย่างไว้พี่น้องนะได้ฟ้อนม่วนๆน้ำกันกันแล้ว เอาเด้อละผู้นี้ลำพองเอาเด้อละผู้นี้ลำแม่ได้ยินบ่ได้ยินหยังละแม่นว่าตีได้ยินบ่บ่บ่นะบ่บ่บ่นะบ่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 เด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อ
อ้าวทบลายไดมอนด์ภูมิใจเสนอคอนเสิร์ตลำซิ่ง เสียงอีสานกับเยียนกีฬาปะทะกัน สายเอหน่อยน้องขอบคุณพี่น้องจังหวัดอุดรธานี
เอาพี่น้องเบิ่งหมอลำไฟใต้กับหมอลำไฟยิ่งกอดเกี่ยวกันแบบฉบับหมอลำก่อนสิ หมอลำไฟแค้นของเขาแกเอาดีเสียเหลือเกิน เปิดมาหมอลำหมอแค้นแอลดี ฝีมือชั้นยอดจากเสียงอีสาน เอาไว้ เฮ้ยหัว
พี่หมอลำฝ่ายซ้าย เจ้าสิเฝ้าลูกไปใส่พี่ มาทับนั่งอีกแน่
โอ้
โอ้ หัวกูกระโลกกระโลนมา โอ้ยเนาะ โอ้ยตายบัดเนี่ยเงิน20 บาทกูเฮียใส่เนาะบัดเนี่ย
เอา
โอ้นั่นอี น้องหมอลำฝ่ายซ้าย
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพค่ะ
ฮะ
มวนบ่ค่ะ
โอ้ยมวนมวน
หมอลำเลียงมวนบ่
มวน
หมอลำซิ่งห่าวบ่
อุ้ยหาวหาว
จ้างบ่จ้า
จ้างจ้า
เอาลำเลียงคือลำซิ่งค่ะ
กูจะไปจ้างหนังหนุ่น
เจ้าผู้ว่าจังสิ เจ้าบ่จ้างข่อยข่อย
กูเสียดายเงิน
น้ำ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 
จะหายจังไหนเจ้าต้องจ้างข่อยเจ้าบ่จ้างเจ้าตาย
นี่กูไม่จ้างเด้อมึง
เอาไปตาสั่งเถอะนี่แม่